ไม่ใช่
มันเส้นเลย
มันบินเรียงหน้ากระดานเรียงหนึ่ง
สวยเนอะดูสิ เออ
ไม่ได้ตามกัน
เออเราอยู่ไกลๆดูวันนี้เป็นวันหน้ากระดานเลี้ยงหนึ่งโอ้นกอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันแซงมันแซงอย่าให้มันแซง
อ๋อมันจะเข้าไป
แล้วแต่ผมเลย
เราดู
นี่อะไรคะ
นี่ไม้พยุงเดี๋ยวขากลับเราจะเอาเรื่อยๆแล้วเอานี่ยกกลับบ้าน
ยกกลับบ้านนะคะ
ยกกลับบ้านยกไอ้ตัวนี้กลับบ้านไป
นี่อีกเนี่ยนี่ไม้
ตอนนี้เรากำลังนั่งตุ๊กๆของ เมืองเสียมเรียบจังหวัดกัมพูชาประเทศกัมพูชาเนี่ยนั่งตุ๊กๆของเมือง ตุ๊กๆที่นี่กับที่บ้านเราไม่เหมือนกันนะครับ ที่นี่ตุ๊กๆเขาไปอีกแบบ
กระทัดรัดน่ารัก
กระทัดรัดน่ารักโดยเฉพาะล้อเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักจุกจิ๋มดีนะครับ
สำหรับผู้ชายตัวโต
ผู้ชาย
มันไม่ยอมกลับ
ตอนนี้เรากำลังนั่งตุ๊กๆของ เมืองเสียมเรียบจังหวัดกัมพูชาประเทศกัมพูชาเนี่ยนั่งตุ๊กๆของเมือง ตุ๊กๆที่นี่กับที่บ้านเราไม่เหมือนกันนะครับ ที่นี่ตุ๊กๆเขาไปอีกแบบ
กระทัดรัดน่ารัก
กระทัดรัดน่ารักโดยเฉพาะล้อเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักจุกจิ๋มดีนะครับ
สำหรับผู้ชายตัวโต
ผู้ชาย
อันนี้นะคะผู้ชายตัวโตนะคะ เอาหัว ออกไปข้างนอก ตุ๊กตุ๊กบ้านเขานะคะ รถวิ่งด้านขวาค่ะ
รถวิ่งเลนขวา
เริ่มกล้าเนี่ย
เลนขวา ไปพวกเราไปเที่ยวตลาดมาตลาด ก๋วยเตี๋ยว ไปชิม ขนมจีน ไปชิม ขนมปัง เขาเรียกว่าของฝรั่งเศส แล้วก็มาชิมไอ้ขนมนี่นี่ขนมเนี่ยขนมเนี่ยขนมนี่ เขาเรียกว่าขนมอะไรชั้นๆอะไรสักอย่างเนี่ย อร่อยครับอร่อยอร่อย
ชื่อใกล้เคียงกับบ้านเรา
นี่
บ้านเราเรียกขนมชั้น
อันนี้ไอ้ถุงนี้2,000นะครับ2,000ถุงนี้2,000ครับไม่ใช่ธรรมดาครับ
ลงรถก่อน
เรามาที่นี่เรากินของแพงเท่านั้นครับ